สวัสดีนะครับผม อืม พ้อกันอีกแล้วนะครับ บ่ได้พ้อกันมาหลายมื้อแล้ว เป็นอาทิตย์แล้วนะครับ อืม ตัวไปไสแหน่แต่ละมื้อแต่ละวัน <coughs> อ่าสวัสดีนะครับ อืมเอาจักหน่อยนะครับ กินฮอดกินถึงกันทุกคน นะครับ อืมโดนๆจั่งมาพ้อกันเที่ยหนึ่งเนาะ อืม ต้องขอกราบสวัสดีนำนะครับ อืม อากาศช่วงนี้ก็ เริ่มจะเข้าหน้าร้อนแล้วครับ ม่อนเข้าม่อนเริ่มสิเข้าแล้วเข้าแล้ว นะครับ อากาศ ร้อนแล้วครับช่วงนี้ อากาศสิบ่หนาวคือเก่าแล้วครับ อืม บางทีบางหม้องก็ อืมครึ้มๆแหน่ ทรงครึ้มๆอยู่ดอก อืม สวัสดีนะครับ สวัสดีมาพบพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับ อืม ช่วงนี้บ่ค่อยได้ไลฟ์สดนะครับ ประมาณจักเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ครับผม เอาจักหน่อยนะครับ อืม กินฮอดคิดถึงกันทุกคนนะครับผม อืม กินฮอดคิดถึงกันทุกคนนะครับ เป็นอาทิตย์กว่าแล้วครับผมที่บ่ได้ มาพบปะกับพี่น้องนะครับ ครับผมก็ขอบคุณนะครับผม อืม ครับผม อืม มีอันใดก็กินนั่นแหละครับ อืม กิน พอ หอมปากหอมคอเนาะ อืม สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม นะครับ อืม จุกกูจังเลยครับ เออ แซ่บอยู่ ขอบคุณนะครับผม อืม ขอบคุณที่เข้ามา ติดตามนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ครับ อืม หลายมื้อแล้วครับ อืม ตั้งแต่เดือนก่อนเนี่ยนะครับ แต่ปลายเดือนนะ ตั้งแต่ไปอยู่ไปหนองคาย นะครับ ตั้งแต่กลับมาจากหนองคายเนาะ ก็บ่ได้ มาเว้าจากับพี่กับน้องนะครับ บ่ได้มาถามสารทุกข์สุขดิบนะครับ อืม ก็คิดว่าทุกท่านทุกคนก็ มีความสุขกันทุกคนนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเดือน แห่งความรักนะครับเดือน กุมภาพันธ์ นะครับขอให้คนทุกท่าน มีความสุขกันนะครับ ช่วงสองสามมื้อที่แล้วก็มีการเลือกตั้งนายกอบจ.มีการเลือกตั้งสจ.สมาชิกสภา จังหวัดนะครับหลายๆพื้นที่นะครับอืม หลายๆพื้นที่นะครับ ครับ นะครับถือใจแน่บ่ถือใจแน่นะครับอืม ก็เป็นเรื่องธรรมดาของการเลือกตั้งเนาะ อืม ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับก็ เลือกตั้งไปแล้วก็ รอเบิ่งผลงานนะครับ เพราะว่าเขาเป็นตัวแทนของเราเนาะ อืม เราไปเรียกเขาเป็นตัวแทน ให้เขาไปทำหน้าที่เนาะให้เขาไปทำหน้าที่แทนเรา นะครับ ก็ ว่ากันไปนะครับอืม นะครับ ช่วงนี้อากาศก็ ตอนนี้อากาศก็ร้อนแล้วครับ อากาศร้อนเนาะ อืม บ่หนาวคือเก่า นะครับ อืม ร้อนหลาย นะครับ เป็นไงน้อนะครับผมฮ้อนบ่ทาง นะครับโอ้ดีพี่น้อง เอฟ ซี ผู้รับฟังรับชมนะครับ อากาศเป็นไงเนี่ยนะครับอากาศร้อนบ่ช่วงนี้หรือว่าหนาวยังยังหนาวอยู่นะครับ พื้นที่ใดอากาศยังหนาวอยู่นะครับแจ้งข่าวเข้ามาเบิ่งนะครับ คอมเมนต์เข้ามาให้รับทราบนำแน่นะครับแต่ว่าอยู่ทาง โคราชเนี่ยโอ้ยร้อนแล้วครับอากาศร้อน กินข้าวไปนำนะครับ พี่น้องได้หยังกินแน่นะครับผม อืม อืมหยังกินแน่นอนนะครับ อันนี้ยำปี ยำหัวปีนะครับ อืม ยำหัวปี อืม ยำหัวปีเคยกินบ่ครับพี่น้อง อืม กินยำหัวปี
อืมเขาบ่เผ็ดกับพริก
สิเบิ่งนะครับว่ามันเป็นจั่งใดนะครับยำหัวปี
บ่ได้ใส่พริกหลายนะ
อืม สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ที่เข้ามา ทักทายเนาะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับผม อืม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แซ่บอยู่นะครับ ยำหัวปี ยำหัวปีกล้วยนะ ก็แซ่บอยู่นะครับ คืออยู่ แซ่บดีอยู่ครับ อืม ขอนอนก่อนเด้อตาครับผม อืม โอเคนะครับอืม สวัสดีทุกช่องนะครับ สุชาติชาแนลอ๋อสวัสดีนะครับผม นะโมพุทธนะครับ อืม มีสีตากแดด อืม ตากแดง มีสีดากแดงบ่อ๋อครับโอ้มีสีดากแดง อืม นะครับ ถึงได้แน่นอนนะครับ นายกอบจถือใจทุกคนบ่นะครับ อืมจังหวัดใดที่มีการเลือกตั้งนายกอบจนะครับ ได้เงินหมาบ่ครับได้เงินหมานำเขาบ่นะครับ อืม ได้เงินหมานำเขาบ่ สวัสดีนะครับผม สวัสดีที่เขามาติดตาม สวัสดีที่เขามารับชมนะครับ อืม เขามาแล้วก็ขอ ฝากไว้น้ำเนียนะครับผม ฝากให้ อืม กดติดตามให้น้ำเนียนะครับ อืม ฝากทุกคู่ทุกคนนะครับผม เก้าคนสิบคน พี่เบียร์คนสิบสองคนนะครับเออ นะครับเขามาหลายคนอยู่นะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ เผ็ดบักพริก อืม บักพริกก็หลายหลายบักพริกเจ้าวิดกคักดอกเนี่ยพี่น้องเอ้ยนะครับ อ่าคือยังตอนที่ผมที่ ลงในคลิปไปเบิ่งนะครับ ดอกแห้ง บักพริกเพิ่นได้กินปุ๋ย บักพริกเพิ่นได้กินนั่นฮอร์โมนนะครับ เพิ่นได้กินฮอร์โมนน้ำองุ่นเนาะมันอยู่ใกล้ต้นองุ่นแหม เวลาฉีดฮอร์โมนให้องุ่นนะอ่า มันก็เหลือก็เดไปใส่บักพริกน้ำนะ แค่มันถือไอมันซื่อเนาะ ไอไอฮอร์โมนนะไอฮอร์โมนองุ่นนะ โอ้ยดกคักพี่น้องเอ้ยนะ นะครับ ดกแห้ง ปลูกไว้ข้างๆนะข้างๆต้นองุ่นน่ะข้างๆกันน่ะ เวลาเขาฉีดฉีดฮอร์โมนนะ ฉีดฮอร์โมนองุ่นน่ะ มันนี่ก็เดไปใส่หมากพริกเนาะโอ้ย ขึ้นดีครับพี่น้องเอ้ยหมากพริกนี่ สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับผมกราบสวัสดีนะครับ โอ้ขอมากกับ ที่เขามาเป็นกำลังใจให้นะครับเขามาติดตามเขามารับชมนะครับผม กราบสวัสดีหลายเด้อนะครับ สิบเจ็ดคนสิบแปดคน โอ้ยกราบสวัสดีครับผม อืม ฝากจ้องไว้น้ำเด้อนะครับผมบ้านองุ่นสวรรยานะครับผมฝากกดติดตามให้น้ำเนียนะครับผม อืม ครับ กราบสวัสดีทุกคนทุกคนนะครับ มื้อนี้สิเว้าบ่หลายนะครับสิบ่โดนหรอกครับจัก สามสิบนาทีนะครับ อืม อืมจักจักสามสิบนาทีก็พอนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นก็ สิมาเว้ามากล่าวให้พี่น้องได้ฟังอีกเรื่องนะครับ มีเรื่องหยังแหน่ นะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ อืม เห็นแต่ช่องอื่นเพิ่นนะครับ เห็นแต่ช่องอื่นเพิ่น เวลา เวลาไลฟ์สดเนาะ เวลาไลฟ์สดเพิ่นก็ไปตั้งกล้องไว้นะครับบ่มีผู้ใดเว้าจักคนนะ ตั้งกล้องไว้ ก็ตั้งกล้องไว้นั่นล่ะสองชั่วโมงสามชั่วโมงนะ เฮาสิถามหยังก็บ่ก็บ่ปากบ่เว้าบ่ตอบ ก็ตั้งกล้องไว้หั่นล่ะ นะครับ สองชั่วโมงสามชั่วโมง ถามหยังก็บ่ตอบ นะบ่เว้าบ่บ่จาบ่พูดบ่คุยนะ เราว่าว่าจะเฮ็ดจั่งซี้ก็สิเฮ็ดอิหยังเนาะ โซโซแล้วก็คือบ่ตั้งไว้หมดมื้อหมดเว็นนั่นนะครับอืม เฮ็ดช่อง YouTube ก็บ่บ่กล่าวบ่ตอบบ่เว้านะบ่คุย นะ หลายๆช่องครับเห็นอยู่นะครับหลายๆช่อง จักสิเฮ็ดอิหยังนะ ก็ต้องกองไว้เว้าเพิ่นหมาย่างผ่านสิเฮาก็เว้ากับหมาก็เว้ามันก็ตอบบ่ได้เนาะเบิ่งจั่งใดก็ได้ ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกนะครับแต่ว่าก็เห็นนะ ก็เออ นะครับอืม เฮาเฮาสิถามเฮาสิตอบเฮาสิถามเฮาสิกล่าวเฮาสิทักทายก็ ก็บ่ได้เนาะทักทายสดๆเนาะ แต่ว่าก็เป็นการไลฟ์สดล่ะครับอืมเป็นการไลฟ์สด ลางช่องก็ไลฟ์ตั้งแต่ตีสามพู้นน่ะ จนฮอดหกโมงเช้าเนาะ อืม ตั้งไว้เลยนะครับตั้งกล้องไว้เลย อืม สิถามหยังก็ถามบ่ได้ พิมพ์หยังเข้าไปก็เว้าบ่ได้เว้ากับเขาก็เว้าบ่ได้นะ อันนี้เจ้าว่าเฮ็ดจังหยัง เว้าก็เว้าบ่ได้ถามก็ถามบ่ได้ตอบก็ตอบบ่ได้นะ อืม เออมีทุกท่องทวนเด้อเนาะ นะครับ มีส่วนอยู่แนวเนาะ อืม แต่เจ้าว่าสิถามสิตอบสิเว้าจังได ก็สิถามมาอยู่ดอกครับคันผู้ชายก็สิถามว่าเจ้าคุยแข็งดีอยู่บ่ก็สิถามอยู่อืม แต่ว่าก็ถามไปหยังน่ะถามก็เว้าบ่ได้คือเก่านะครับ มันก็บ่ตอบมันก็ตั้งกล้องไว้จั่งซั้นล่ะก็เป็นการไลฟ์สดนะ ไลฟ์สดบ่ตอบก็มีกันเนาะอืมว่าไลฟ์เอาชั่วโมงว่าซั่นว่า ไลฟ์เอาชั่วโมงว่าซั่นว่าโอ๊ยเนาะ อืมก็สิไลฟ์เชิญสิไลฟ์แล้วก็คือบ่ตั้งกล้องไว้แม่งเบิดมื้อเว็นโลดเนาะมันสิเรื่องก็ได้อืม อืม โอ้ นะครับ ว่าผมบ่เข้าไปเบิ่งเพิ่นนะครับผมเข้าไปเบิ่งอยู่นะครับ เข้าไปเบิ่งอยู่ แต่ว่าการ เพิ่นก็ตั้งกล้องไว้ซื่อๆเนาะ เฮาสิไปถามเฮาสิไปทักทายก็ บ่ตอบบ่เว้าบ่กล่าวนะเออ เห็นว่าเฮาพิมพ์เข้าไปก็ตอบไปเว้าก็กล่าวก็พอว่าเดะ แต่นี่บ่กล้าบ่เว้าบ่กล่าวก็ตั้งไว้ซื่อ ถามไผก็บ่เห็นจักว่าเฮ็ดอิหยังกันอยู่ อืม นะครับ โอเคนะครับผม ครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม อืม หลายมือหลายเวียนแล้วนะครับบ่ได้มาพบพ่อพี่น้องนะครับเป็นอาทิตย์กว่าแล้วนะครับ จะเริ่มต้นจากมื้อนี้นะครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นก็สิมาพบพ้อกันคือเก่านะครับผม อ่ามื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามที่มารับชมนะครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นจังคอยพบพ้อกันนะครับกับผมบ้านของสวรรยานะครับผม ขอบคุณนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ